สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการขงเบ้งเกษตรนะครับ รายการที่จะมาให้คำแนะนำและบอกเล่าเรื่องราวการเพาะปลูกพืช การแก้ไขปัญหารวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อที่จะทำให้การผลิตผลไม้เนี่ยนะครับมีความมั่นคงและก้าวหน้ามากขึ้นในอนาคต ซึ่งรายการของเรานะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเหล่าขงเบ้งทางด้านเกษตรหลายๆท่านครับภายใต้โครงการการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเพื่อการผลิตผลไม้เศรษฐกิจครับ
การปลูกพืชทุกชนิดเนี่ยความเสียหายที่เกิดจากการทำลายของศัตรูพืช ซึ่งได้แก่ แมลง
ค่ะ
ไร แล้วก็โรคพืช บางปีเสียหายรุนแรงมากขนาดที่ทำให้ผลผลิตนั้นเสียหายถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมีการที่จะควบคุมป้องกัน แล้วก็กำจัด เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเหล่านั้น ปัจจัยอันหนึ่งก็คือเรื่องของสารป้องกันกำจัดศัตรูพืช ถ้าเรารู้จักเขา เนาะ แล้วเต้บอกว่าเต้ไม่อยากใช้ได้ไหม เต้เอ่อกลัวความเป็นพิษ เต้ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วมันจะมีพิษได้อย่างไร
อืม
หรือเราจะเลือกซื้อได้อย่างไร
ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาใช้ในสวน เราไม่เกิดอันตรายกับตัวเรา ต้นพืช
อ๋อ
แล้วก็สิ่งแวดล้อม
โอ้มันเยอะมากเลยอะค่ะอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าใส่ลงไปในพืชของเราอะค่ะแบบแล้วถ้าเราเอามากินอย่างเงี้ย
อือฮึ มันจะตกค้างไหม
สารมันจะใช
ใช่ไหม
่
เพราะว่า เอ่อ บางทีผู้บริโภคเขาก็มักจะพูดกันบอกว่าอยากได้พืชผักที่ เอ่อ ไม่มีสารเคมีตกค้างไม่มีสารอันตรายในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคนนะลูก
ค่ะ ค่ะ
คนเรานั้นถ้าเราไม่ต้องการที่จะกินยา เราก็ต้องดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เราก็จะแข็งแรง แล้วก็ เอ่อ จะไม่มีโรค เอ่อ ต้นพืชคล้ายกันในแนวทางหนึ่งคือเราดูแลเขาให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง โดยการจัดการดิน จัดการน้ำ สารพัดอย่าง แต่ขณะเดียวกันถ้าสภาพดินฟ้าอากาศเกิดเอื้อให้กับการทำลายของแมลง หรือไร หรือแม้กระทั่งโรคก็ดี
ค่ะ
บางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกใช้สาร ซึ่งอาจจะเป็นสารอินทรีย์ก็ได้ หรือสารเคมีสังเคราะห์ก็ได้
อืม อืม
ในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
ทีนี้เฉพาะวันนี้เนี่ยที่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เต้เพื่อการเรียนรู้นั้นจะเป็นสารเคมีสังเคราะห์
ค่ะ
นะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลย
ค่ะ
ความจริงบอกง่าย แต่เต้ทำท่าเหมือนตามีคำถามละ
มีคำถามมากมายเลยค่ะอาจารย์เพราะมันเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
<laughs> มันเยอะมาก นี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะลูก
ค่ะ
ยังไม่ได้รวมเอา เอ่อ สารป้องกันกำจัดวัชพืชมาเลย อันนี้เฉพาะยา
อืม
เอ่อป้องกันกำจัดแมลงหรือเราเรียกกันว่ายาฆ่าแมลง
อ๋อ
มีสารที่ป้องกันกำจัดไรแล้วก็สารป้องกันกำจัดโรคอือฮึ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามีแมลง
อืม
ไรแล้วก็โรค
อืม
ไรนี่คือมันแยกออกมาจากแมลงเหรอคะอาจารย์
อ่าใช่ใช่แมลงกับไรเนี่ยมันคนละพวกกันเลยตัวแมลงเนี่ยในทางที่เราดูรูปร่างเขาเขาจะเป็นสัตว์ที่มีหกขา
อืม อ่าแมลงมีหกขา
แมลงจะมีหกขา
ค่ะ
นะคะในขณะที่ไรนั้นจะมีแปด
อ๋อค่ะ
เราถึงไม่เรียกไรว่าแมลงเราเรียกเขาว่าไร
อืม
ซึ่งอาจจะมีไรเหลืองไรแดงไรสนิมกรณีของแมลงก็อาจจะมีอย่างที่หนูรู้จักก็คือตัวของหนอนที่เจาะเข้าไปกินเมล็ดทุเรียนอันนี้คือแมลงมันอาจจะเป็นตัวอ่อนของด้วงเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อ
อ๋อ ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่าหนอนแล้วก็อาจจะมีเพลี้ยไฟ
อืม
ใช่ไหมคะอันนั้นนี่ก็คือเป็นสัตว์มีหกขา
อ๋อค่ะ
แต่ตัวไรเนี่ยมันเป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของปู
อ๋อ อ๋อค่ะ
ปูแมลงมุม
ค่ะ
เป็นพวกมีแปดขาเรามาเอาพื้นฐานก่อนเลยก็แล้วกันเต้ดูบรรจุภัณฑ์ก่อนก็แล้วกันอันนี้คือสิ่งที่เต้จะเห็นได้ในร้านที่เขาขายเคมีเกษตรหรือที่เราพูดกันว่าเป็นร้านขายปุ๋ยยา
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
นะแล้วก็จะมีเกือบทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะที่จะมีร้านค้าเหล่านี้แล้วร้านค้าเหล่านี้เนี่ยทางกรมวิชาการเขาก็จะควบคุมดูแลทีนี้หนูดูบรรจุภัณฑ์สิลูกมีลักษณะที่เป็นถุงก็มีเห็นไหมคะ
ค่ะ
เป็นลักษณะกล่องนะคะแล้วข้างในก็มีบรรจุภัณฑ์อีกทีนึงใส่ถุงพลาสติกอยู่ข้างในอีกทีก็มีถุงนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกที่สามารถป้องกันความชื้นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกล่องแบบนี้นั่นก็คือตัวกล่องเองเนี่ยเขากันความชื้นได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ตัวสารเองก็จะอยู่ภายในกล่องที่มีบรรจุภัณฑ์อยู่ในกล่องทีหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นถุงพลาสติกธรรมดาอย่างอันนี้นะลูกมันก็จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ข้างในเนี่ยแทนที่จะเป็นอของที่ใส่ถุงพลาสติกมันอาจจะเป็นขวดแก้ว
อืม ค่ะ
เพราะงั้นรูปทรงมันก็จะค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
นะคะหรือบางทีเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะก็เป็นขวดแบบนี้เลยก็มีเต้มาเริ่มเรียนรู้เลยว่าลองอ่าน
เป็นขวด
นะคะว่า มันจะมีตรงใดตรงหนึ่งที่เขียนบอกว่าเป็นสารที่ใช้ป้องกันอะไรแล้วหนูลองแยกเป็นหมวดหมู่ให้อาจารย์ดูสิลูกไอ้ลูก
อันนี้คือสารกำจัดแมลงอันนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืช
อ่างั้นวางไว้อีกกลุ่มหนึ่งลูก
อันนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืช
อ่างั้นก็วางไว้กับอันนี้นะคะเอากล่องนี้ละลูก
วางด้วยกัน สารกำจัดแมลงค่ะ
แล้วก็อันนี้ละลูกลองดูสิคะ นะ
อันนี้กำมะถันเนื้อทองเหรอเป็นสารกำจัดไรศัตรูพืช
อันนี้คือสิ่งแรกเลยนะเวลาที่เราจะปลูกพืชเพื่อที่จะทำเป็นธุรกิจเราต้องเรียนรู้
อืม
สิ่งเหล่านี้ว่ามันต่างกันอย่างไร
อันนี้สารป้องกันจำกัดเอ้ยกำจัด กำจัดโรคพืชกัน
นะคะ
กำจัดแม่ลง
แมลง
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เริ่มแยกประเภทได้ละว่ามันมีสารป้องกันกำจัดแมลงหรือเราเรียกกันว่ายาฆ่าแมลง
ค่ะ ค่ะ
สารป้องกันกำจัดไรหรือบางทีเราก็เรียกยาฆ่าไรนะลูก
ยาฆ่าอะไรไรอะอาจารย์ฆ่าอะไร
ไร ฆ่าอะไรฆ่าตัวไร
อะไร
<laughs> นะคะหรืออันนี้ก็จะเป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืช หรือบางทีเราเรียกภาพรวมว่ายาฆ่าเชื้อรา
อืม ค่ะ
เพราะว่าในกลุ่มของโรคพืชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวที่เป็นสาเหตุจะเป็นเชื้อรา
เชื้อรา
อย่างเช่นไฟทอปธอราจำได้ใช่ไหมคะทีนี้ได้หยิบมาสักขวดหนึ่ง
ใช่ ค่ะ ขวดนี้
นะคะสิ่งแรกที่จะต้องรู้จะคล้ายกับปุ๋ย นั่นคือเนื่องจากว่ามันเป็นสารสังเคราะห์เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
มีพระราชบัญญัติที่คุ้มครองอยู่ที่ต้องขึ้นทะเบียน
ค่ะ
แล้วก็ต้องไปขึ้นทะเบียนที่กรมวิชาการเกษตรได้ลองหาดูซิว่ามีไหม
ที่เขียนว่าทะเบียนวัตถุอันตรายเลขที่หรือเปล่าคะอาจารย์
อืม ใช่มีเลขแล้วก็ต้องทับด้วยพศ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเราดูแล้วว่าพอยกภาชนะบรรจุขึ้นมาเนี่ยเราไม่มีการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายแปลว่าไม่ควรนำมาใช้
อืม
ต้องมีทั้งเลขที่และต้องมีพศด้วยทีนี้ถ้าเราไปเจอพศว่า
อ๋อ
สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยเต้จะซื้อมาไหม แปลว่ามันขึ้นมานานแล
มันมานานแล้วอะอาจารย์
้วแล้วเขาอาจจะยกเลิกไปแล้วไง การขึ้นทะเบียนวัตถุมีพิษหรือวัตถุอันตรายเหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องเอ่อมีการรีไวซ์ตลอด มีการที่จะเอ่อเอามาขึ้นทะเบียนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ให้ระยะเวลา สาม ปี ห้า ปี แล้วก็ต้องมาขึ้นทะเบียนใหม่อยู่ดี ลองอ่านดูซิว่าเขาชื่อว่าอะไร
คาเบนดาซิม
เป็นสารคาร์เบนดาซิม เพราะว่าเต้ไปเห็นไอ้ตัวที่มันเป็นตัวเล็ก แต่ว่าชื่อตัวใหญ่เนี่ย ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นชื่อการค้า
อ้าว
แต่ละบริษัทก็ไปตั้งชื่อกันเอาเอง อย่างตัวนี้ชื่อว่า
อย่างอันนี้ เบนตัส
อ่า แต่ว่าตัวข้างล่างที่บอกว่าคือชื่อสามัญว่าอะไร
ชื่อสามัญคือคาเบนดาซิม
ใช่ อาจจะมีบริษัทอื่นอีกเยอะแยะเลย ที่เป็นสารตัวเดียวกันก็คือคาร์เบนดาซิมแต่เขาไปตั้งชื่อการค้าด้วยชื่ออื่นๆที่เขาชอบ
อื ม อ๋อ
ในกฎของการขึ้นทะเบียนนั้นให้ระบุด้วยว่าเป็นสารเคมีชื่อสามัญว่าอะไร
อ
หรือเป็นสารืในกลุ่มไหน
ม
แล้วก็ยังคงต้องบอกจำนวนของเปอร์เซ็นต์
อืม เปอร์เซ็นต์เหรอคะ
อ่า เปอร์เซ็นต์ของสารออกฤทธิ์เห็นไหมเนี่ยนะคะ ถัดมาก็คืออาจจะนำเข้าหรืออาจจะผลิตโดยบริษัทอะไรที่มีที่อยู่แน่นอน
อืม
ทีนี้หนูลองเลือกออกมาอีกสัก สองสาม อันแล้วมาตั้งเรียงกันสิลูกว่ามันมีความแตกต่างอะไรอีก
อื
นะคะ
มเอานี้ดีกว่า
เอานี้แล้วเอาเอาไหนอีกที่เต้คิดว่ามันมีความแตกต่างอะลูก
อาจารย์มันมันก็แตกต่าง
มันก็แตกต่างบรรจุภัณฑ์ไม่เหมือนกัน
ตั้งแต่
มันจะมีแถบคาด เราเรียกกันว่าเป็นแถบคาดกล่อง
ตรงไหนอะคะอาจารย์
เห็นไหมเนี่ยตัวนี้ นะคะ เห็นไหม กับตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็นลักษณะของการระบุถึงความมีพิษ ของสาร
อืม
อันนี้แถบคาดด้วยสี
น้ำเงิน
และนี้แถบแถบคาดเป็นสี
Yellow สีเหลือง
เหลืองแล้วสังเกตไหมคะว่าเขามีตัวของสัญลักษณ์ที่ว่าในการสัมผัสหรือการใช้สารเหล่านี้เนี่ย
อืม
ควรทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้จากสีน้ำเงินพอขึ้นสีเหลืองมันมีอะไรลูก มีเครื่องหมายกากบาท
กากบาทอะ
นั่นแปลว่าต้องควรระวัง แล้วสุดท้ายที่ไม่ได้เอามาให้แต้ดูก็คือคาดด้วยสีแดง
อืม อืม
ถ้าคาดด้วยสีแดงเนี่ยอันตรายมันก็จะสูงสุด สารเคมีเหล่านี้เนี่ย ในด้านหนึ่งก็คือเป็นสารที่บอกว่าการใช้นั้นต้องระมัดระวัง เพราะมีโอกาสที่เราจะใช้หยิบชนิดผิด อย่างเช่นแมลงเข้าทำลาย
อืม
ต้นพืชนะหนอนเจาะ เมล็ดทุเรียนกำลังเข้าหนูไปหยิบเอาตัว
ค่ะ <chuckles> ไหล
ยาอะไร
<chuckles> ก็ไม่ได้
แล้วมันจะอยู่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมหรือมาเอาโอเคไม่รู้อะไรเลยเห็นแผลเน่าๆข้างนอกได้จำอาการได้ใช่ไหม
อาค่ะ
แต่ก็นึกว่าเป็นโรคไฟทอปธอรา
อาใช่
ก็ไปเลือกใช้ยาอะไร
กำจัดเชื้อเอ่อกำจัดเชื้อราแต่จริงๆแล้วมันต้องกำจัดแมลงใช่ไหมคะอา
เชื้อรา แล้วมันใช่ไหม ใช่
หนูมีคำถามนิดหนึ่งค่ะอย่างครั้งที่แล้วที่เราเรียนรู้กันไปในเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าผลของเปลือกทุเรียนเนี่ยมันก็คือมีไรแดง
อื ม ใช่
แต่คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัวกำจัดไรก่อนได้ไหมคะอาจารย์
เอ่อ เราควรใช้ในการป้องกันมากกว่าการกำจัด
อืม
การป้องกันนั่นหมายความว่ายังไม่มีการทำลายแต่เรารู้ว่าอากาศแบบนี้
ค่ะ
ระยะการเจริญเติบโตของลูกอายุเท่านี้
อา
มีแน่ เราก็จะใช้สารในการป้องกันกำจัดไม่ให้มันมาในการป้องกันก่อน
อ๋อ อืม
ถูกไหมคะแต่พอมันเริ่มลงระบาดแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องใช้สารที่ตรงกับชนิดของศัตรูพืชนั้นๆเลยซึ่งมันอาจจะขึ้นอยู่กับอัตราที่ใช้ถ้าเราใช้ในการ
อ๋อ
ป้องกันเนี่ยเราอาจจะใช้อัตราต่ำ ที่เขาแนะนำในฉลากของแต่ละชนิด
อื ม ค่ะ
แต่พอมันมีการระบาดแล้วเราอาจจะต้องเลือกใช้อัตราสูง ในคำแนะนำ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผู้จะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนต้องควรรู้เลยนะครับ เพราะว่าโรคพืชและแมลงนั้นครับสามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยในการปลูกทุเรียน และหากเราไม่สามารถป้องกันหรือเฝ้าระวังได้นะครับ เราก็จะเสียหายแน่นอน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ส้มโอผลไม้เศรษฐกิจที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และติดตามอาจารย์ต้อยกับน้องเต้ไปเที่ยวชมตลาดน้ำดอนหวายแหล่งขายผลไม้ชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐม
จุดสีดำๆอันนี้จะเป็นที่สร้างสปอร์ของเชื้อรา
จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการขงเบ้งเกษตรทางช่องมายาฮอตนิวส์และ YouTube Knowledge Station ที วี
จากตัวอย่างที่ให้เต้เอาไปศึกษาเจ้าฉลากที่คาดอยู่บนบรรจุภัณฑ์เหล่านี้เนี่ย สีน้ำเงินคืออันนี้ใช่ไหมคะนะคะที่ก็บอกว่าให้อยู่ในระหว่างของการระวัง
ค่ะ
นะคะเพราะงั้นเราต้องใช้อย่างมีสติแต่พอขึ้นมาเป็นแถบสีเหลือง
ค่ะ อืม
นะคะมีกากบาทด้วยแล้วก็ไอ้ตัวสัญลักษณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากกว่าสีน้ำเงินแล้วเขียนตรงนี้ว่าอันตรายใช่ไหมคะที่น้องเต้ไม่เห็นจากของจริงก็คือแถบสีแดงเพราะตัวอย่างที่เอามาเนี่ยไม่มีกล่องหรือภาชนะที่เป็นแถบสีแดงให้น้องเต้เห็นเลย
ค่ะ อันตราย ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแถบสีแดงนะคะซึ่งอันนี้จะมีสองลักษณะให้เห็น เขาเขียนว่า
พิษร้ายแรง
อีกอันหนึ่งคือ
พิษร้ายแรงมาก
แล้วไอ้ตัวสัญลักษณ์ที่อยู่บนแถบคือตัว
หัวกะโหลกเหรอคะอาจารย์
อืมถามว่าหัวกะโหลกแมลงหรือหัวกะโหลกคนนะลูก
คน <chuckles>
ใช่ไหมแปลว่ามันเป็นพิษต่อคนเราด้วยต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ อืม
หากเราจำเป็นต้องใช้ ตัวสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่มีแถบสีแดง
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือเต้นั้นต้องอ่านโดยละเอียด
อืม
ไม่ว่าจะอ่านจากตัวสัญลักษณ์ก็ดี
ค่ะ
ว่า เก็บอย่างไร เดินเท้าเปล่าได้ไหม
อื
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมีหน้ากากด้วย
ม ค่ะ
นะคะ
เฟซชิลเหรอคะอาจารย์
ยังต้องอืมตัวนี้คือเฟซชิลด์จริงๆนะที่เราใช้กันหรือบางทีเนี่ยใช้เป็นหน้ากาก
ค่ะ
ใช้เป็นหน้ากากคล้ายๆกับหน้ากากมนุษย์อวกาศเลยก็ได้เพื่อที่กรองเอาสารไม่ให้เข้าสู่ตัวเรา
อืม อ๋อ
ป้องกันการเข้าทั้งทางจมูกและทางปาก
อืมค่ะ
นะคะ และยังต้องใส่ถุงมืออีกในระหว่างการใช้ก็ยังบอกอีกเหมือนกันว่าในขณะที่ใช้นั้นต้องใช้ถุงมือต้องมีหน้ากากต้องสวมรองเท้าบูท
ค่ะ
หรือเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจของการฉีดพ่นแล้วต้อง
ล้างมือ
ล้างมือหรืออาบน้ำทันที
อืม
หากบังเอิญว่าคนงานหรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้จักนั้นได้รับอันตรายจากสารเคมีเกษตร
ค่ะ
คือสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าอาการเกิดพิษของแต่ละสารเป็นแบบไหนซึ่งแต่ละสารไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะบอกว่าการแก้พิษเบื้องต้นควรทำอย่างไรหลังจากนั้นคือให้ไปพบแพทย์
อื
และสารแต่ละชนิด คำแนะนำสำหรับแพทย์นั้นมันจะมีลักษณะของการแก้ไขอาการที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือต้องคว้าเลย คว้าไอ้กล่องสารเนี่ยไปให้คุณหมอเขาด้วย เขาจะได้แก้พิษได้ถูกต้อง
ช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์ต้อยแล้วพูดคุยกันในเรื่องนี้อีกครั้งครับเดี๋ยวพบกันครับ การจัดการต้นทุเรียนและการดูแลสวนทุเรียนสำหรับชาวสวนมือใหม่ จะต้องทำอย่างไรบ้าง ติดตามได้ในรายการขงเบ้งเกษตรกับผมพัชรพงษ์รัตนธาริน รายการที่จะพาไปเรียนรู้ในเรื่องราวของการเกษตร จากขงเบ้งเกษตรตัวจริง
โรคแคนเคอร์จะระบาดหรือไม่ เกษตรกรจะได้เตรียมตัวทัน
ทางช่อง Maya Hot News และ YouTube Knowledge Station ที วี กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับและช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ต้อยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์โรคและแมลงของทุเรียนในช่วงนี้กันครับ
ในในศาสตร์หนึ่งในต่างประเทศ ตอนนี้เขาจะไม่แยกวิธีการดูแลพืชว่าเป็นเรื่องของเอ่อความรู้ทางด้านโรคพืช เป็นความรู้ทางด้านการจัดการดิน เป็นความรู้ทางด้านเรื่องของน้ำ การจัดการทรงพุ่ม เขาจะพูดรวมคล้ายกับการดูแลสุขภาพคน คนเราเดี๋ยวนี้เวลาเราพูดถึง มีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี มีอายุยืน เขาจะบอกว่าเราจัดการสุขภาพเราได้อย่างไร ในต้นพืชจะคล้ายกัน ก็คือเขาจะพูดว่า เราจัดการสุขภาพของต้นพืชได้ แล้วทำให้ต้นพืชนั้นมี ลักษณะที่ดี มีความแข็งแรง มีความทนโรค บอกได้ว่าโรคอะไรจะเกิด และให้ผลผลิตที่คุ้มค่าเงิน เราบอกว่าเป็นมือเซียน นั่นแปลว่าในทุกๆปีของการทำผลผลิต เขาทำซ้ำได้ อย่างเช่นเคยได้ห้าตัน เขาก็ยังคงได้สี่กว่าๆห้าตันหรือหกตัน แต่ในความเป็นจริงที่เกิดจริงๆ เกษตรกรไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน ประสิทธิภาพของการผลิตอย่างพื้นที่เหล่านี้ควรได้โดยเฉลี่ยสมมตินะคะว่าได้ห้าตันต่อไร่ บางปีเหลือตันเดียว บางปีมากกว่าห้าตัน อันนี้คือการทำซ้ำไม่ได้ การทำซ้ำได้คือต้องรู้และต้องประยุกต์ให้เป็นว่าสภาพดินฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้ว และกันความเสียหายให้ได้ แล้วปัญหาใหญ่สุดก็คือคำว่าทำซ้ำไม่ได้นั่นก็คือเขาทำคุณภาพให้คงที่ไม่ได้ เคยทำส้มโอได้อร่อย ปีถัดไปอยู่ๆส้มโอฟาร์ม เกิดจากอะไรก็ไม่รู้ แก้อย่างไรก็ไม่รู้ ปีที่แล้วไม่เป็น ทำไมปีนี้ถึงเป็น สิ่งที่เขาทำก็คือเดินไปหาร้านค้า แล้วบอกมันฟ้าม ถามว่ามันฟ้ามเมื่อไหร่ มันเสียหายไปแล้ว แล้วจะแก้อย่างไร ก็ถ้ามันเสียหายไปแล้วเนี่ย โรคบางโรค แมลงบางชนิด มันแก้ไขไม่ได้แล้ว แล้วก็มักจะมีปัญหาเสมอเลยว่าเกษตรกรนั้นจะถามสิ่งที่ เอ่อ เคยถามแล้ว แล้วก็ถามอีก นั่นก็แปลว่า เมื่อเวลาเปลี่ยน สภาพอากาศเปลี่ยน ก็มีโอกาสที่เหตุการณ์ต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่คำถามอันนึงที่ดูแล้วเนี่ย เอ่อ ก็เป็น เป็นคำถามที่น่ากวนใจก็คือทุกครั้งเขามักจะถามว่าจะใส่ปุ๋ยอะไร นั่นแปลว่าสำหรับในภาคเกษตรไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไม้ผล เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้น เอ่อ มีความหลากหลายของพันไม้ผลในเมืองไทยเนี่ยนะหรือของเมืองร้อนเลยก็ได้ทั่วโลกเนี่ยเรามีเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุด แต่เกษตรกรเองก็มักจะยังคงเวียนว่ายว่า โรคอะไรจะมา แมลงอะไรจะมาทำลาย เดือนนี้เดือนนั้นเดือนนู้นจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี และคำถามเหล่านี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ หาที่สิ้นสุดแทบไม่ได้ ในต่างประเทศเองเนี่ย เขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงในการที่จะให้ความรู้เกษตรกร แล้วตอบคำถามได้ชนิดที่เรียกว่า ตรงตามที่เกษตรกรต้องการ แล้วบ้านเราล่ะ นั่นก็แปลว่าเกษตรกรในบ้านเราเองเนี่ยต้องสู้ด้วยตัวเอง อย่างนั้นหรือเปล่า เกษตรกรที่มีอาชีพในการปลูกไม้ผลของบ้านเราเนี่ย ความจริงแล้วอาศัยเทวดาเยอะ อาศัยร้านค้าเคมีเยอะ โดยที่บางครั้งตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย น่าจะทำคู่มือหรือคำสรุปอะไรสั้นๆ เพื่อที่ให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะใช้เป็นแบบอย่าง สมัยนี้ก็บอกเป็น เป็นแพลตฟอร์มนะคะ ในการที่ ดูแล้วเข้าใจ ว่าตัวส้มเอง ส้มผิว สายน้ำผึ้งเอง ผิวทองเองเนี่ย พอถึงสองเดือนอะไรจะเกิดขึ้น อายุสี่เดือนอะไรจะเกิดขึ้น แล้วแมลงวันทองจะเข้าเมื่อไหร่ ก็เลยมานั่งคิดว่าในปีหนึ่งมีปีหนึ่งเนี่ย มันมีห้าสิบสองสัปดาห์ แล้วเกษตรกรไทยมักจะยึดติดกับคำว่าอาทิตย์นี้จะทำอะไร ตัวเลขอันนี้มันก็เลยปรากฏขึ้นมาว่าหากเราเอาแนวทางในการปฏิบัติในรอบหนึ่งปี ซึ่งมีห้าสิบสองสัปดาห์ เอามาเป็นแนวทางในการที่จะแนะนำเกษตรกรว่าตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใส่ปุ๋ย สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมี หรือเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดี พอคลี่ออกมา มันก็เลยกลายเป็น คำง่ายๆว่า ห้าสิบสอง สัปดาห์ เอ่อ ตรงนี้นะมัน มันเหมือนกับเป็นเบื้องหลังภาพถ่าย ว่าตัวเกษตรกรเนี่ยเขารู้ว่าระยะของพืชของเขาเนี่ย มันอายุเท่าไหร่แล้ว ใบแก่หรือเปล่า ยอดอ่อนหรือยัง ดอกอายุเท่านี้ ดอกบานไหมลูกเท่านี้เท่านั้นอายุเท่าไหร่ เขารู้ แต่เขาจะโยงอีกสองอย่างเนี่ยเข้าหากันไม่ได้ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของโรคและแมลงจะเข้าทำลายเมื่อไหร่ อันนี้ต้องอาศัยวิชาการล้วนๆ กับสิ่งที่สองก็คือเขารู้ว่าถ้าสภาพอากาศแบบนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดอันตรายที่เกิดขึ้นจากศัตรูพืช แต่ไม่แน่ใจ เพราะงั้นศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันมีองค์ความรู้อยู่ที่ ศาสตร์เกษตรศาสตร์ เพราะงั้นถ้าเราเอาองค์ความรู้เหล่านี้เข้ามาช่วยอย่างน้อยเป็นแนวทางให้เกษตรกรนั้นสามารถมีคล้ายๆกับเอ่อเป็นแผนที่ในการเดินทางได้ ความเชื่อมั่นในการที่จะปฏิบัติงานก็จะเกิดขึ้น ลดสารเคมีที่จะใช้ลงได้ แล้วอันตรายที่จะเกิดขึ้นซึ่งกระทบกับเรื่องของคุณภาพ และปริมาณของผลผลิต ก็จะดีขึ้น
และวันนี้เราได้รู้แล้วนะครับว่าการที่จะดูแลต้นทุเรียนหรือพืชต่างๆให้ปลอดภัยจากโรคและแมลงนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง และแน่นอนครับว่ายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ รายการขงเบ้งเกษตรจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการขงเบ้งเกษตร สวัสดีครับ